ช่างทำประตูหน้าต่างกระจกกำลังมาครับ เมื่อวานมาทำค้างไว้1 วัน วันนี้มาต่อ เพิ่นไปเอากระจกมาละ ส่วนด้านในกำลังปูกระเบื้อง เพิ่งได้สี่ห้าแถว กระเบื้องเพิ่งได้สี่ห้าแถว ตรงนี้ก่อน โอเคครับ